แม่อุ๊ยจันก็เลยบอกว่า เข้าอีปุ๊ดซีแลนอีหว่า แปลว่าใดอะอ้าย อ้าย อ้าย
ฮะ
ยายไปกาดมันจะแล้ว
โอ้ ก็บ่ฮู้นะ โอ้ รอไปก่อนเถอะ
เจ้า แต่ว่าน้องไปหาแม่อุ๊ยจันมา แล้วน้องก็เหลียวไปเหลียวมาก็หันนกเนาะ น้องก็ใค่บินโตย ก็ใค่มีปีก มันก็เลยบอกแม่อุ๊ยจัน แม่อุ๊ยจันซอกกระดาษลังหื้อน้องเหรอ แม่อุ๊ยจันก็เลยบอกว่า เข้าอีปุ๊ดซีแลนอีหว่า มันแปลว่าใดอะอ้าย
โอ้ เกิดมากี่ปี๋แล้วยังบ่ฮู้ตะกะ ปุ๊ดซีแลนแปลว่าหยัง
บ่ฮู้
โอ้ ปุ๊ดซีแลนมันก็คือน้อยนั่นน่ะ มันก็คือว่าน้องน่ะ อู้ไปละไปเลย อู้ตี้มันบ่เป๋นแต๊ อู้ตี้มันใจ้เรื่องแต๊ อู้บ่ฮู้เหนือบ่ฮู้ใต้ อู้มันบ่ถูกต๋ามหลักวิทยาศาสตร์ เข้าใจ๋ก่อ ใผจะเอากระดาษลังมาบินอะหยัง หนูมันบินบ่ได้
โอ้ มันบินบ่ได้
มันบินบ่ได้
เออ อันแม่อุ๊ยจันก็ว่าหื้อน้องอะกะ
เอาแม่นนะกะ
โอ้ ไป ไปอะกะ
ไปไหน
ไปหาแม่อุ๊ยจัน
โห ไปหยัง
ก็แม่อุ๊ยจันว่าหื้อน้องอะ เอ้า น้องก็จะไปบอกน้องจินตนาการเฉยๆ ย่า
พอละยายเหรอ
ยายเดี๋ยวก็ปิ๊กมาก็ได้
กาดอยู่หั่นน่ะ
เออ ละไว้ก่อน เดี๋ยวปิ๊กมา เดี๋ยวปิ๊กมา
เออ เดี๋ยวก็มาฮับกะ
เออ เดี๋ยวก็มาฮับ
แล้วจะไปเลยอะ
ไป
แล้วเปิ้นนี่เหรอ เปิ้นผ่อเขานี่เหรอ
ไป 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 ไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า ไป เข้าใจ๋ เข้าใจ๋